เธอทำอะไรกันน่ะ
ให้มาทำงานดูดิ
ทำงานนี่เพิ่งมาเอง
พี่ขวัญชวนเนี่ยพี่ขวัญน่ะทำงาน
ให้กี่คะแนนให้กี่คะแนน
5 เต็ม 5
แล้วรู้เปล่ากินอะไรอยู่
ไม่รู้ อร่อยค่ะรู้ว่าอร่อย
อันนี้อยู่มือขวา
หลง
หลงแล้วหลง
หลง อยู่มือขวาจำไว้หลง
เราจะจำว่าหลงอยู่มือขวากัน
คือจะบอกว่ามันครีมมี่นมนม นวลนวล ใครที่แบบว่าเคยกินทุเรียนแล้วมีความสากใครอยากให้แนะนำมานี่คือครีมมี่ที่แท้จริง
ต้องเป็นอำเภอนี้เท่านั้นถึงจะพูดลับแลได้
นี่คือบรรยากาศของสวนทุเรียนที่นี่นะคะ ช่างสวยงามจริงๆเป็นสวนทุเรียนที่เป็นสวนทุเรียนบนภูเขาบรรยากาศธรรมชาติสุดๆนี่เราอยู่สูงจากน้ำทะเลเท่าไหร่อะพี่
600 กว่า
600 กว่าเลยเหรอโอ้โห สวัสดีค่ะ พี่จากเพจอีจันค่ะ จะมาดูว่าทุเรียนพี่สุกหรือยัง
เพราะว่าสภาพพื้นที่เราส่วนใหญ่มันจะเป็นผสมผสานไปกับไม้ป่า
โอ้โห ต้นนี้กี่ลูกคะเนี่ย
ต้นนี้เท่าที่เช็คมาแบบมานับยากผมเช็คดูในราว 100 กว่าฮะ
เรา ต้นหนึ่งก็100 กว่าแล้วพี่มีโอ้โห ในสวนตรงนี้มีทั้งหมดกี่ต้น
ส่วนของพี่ ถ้าเป็นหลงลับแลมันมีอยู่ประมาณ60-70 ต้น
60-70 ต้นปีหนึ่งเราได้สักกี่ลูก
ปีนี้เท่าที่เช็คดูมันประมาณ1,000 กว่านะ เทียบกับหลงนี่หลงน่าจะดีกว่า
หมายถึงว่าถ้าปลูกหลินหนึ่งต้นอาจจะได้ไม่กี่ลูกเงี้ยเหรอ
ใช่
แต่ใช้เวลาเท่ากัน
คือมันน่าจะเป็นลักษณะประจำพันธุ์เขาว่าเขาติดลูกค่อนข้างจะยากนะเท่าที่สังเกตเปรียบเทียบดูภาษาชาวบ้านเขาว่าอะไรมันห่วงลูกมันไม่ค่อยติดอ่ะ แต่หลงนะเห็นดอกเขาก็ว่าอุ่นใจหลินคือติดลูกยากอ่ะพูดง่ายอ่ะเนาะถ้าพูดภาษาพื้นๆเราก็คือติดลูกยาก เพราะว่าหลินเนี่ยเขาเป็นทุเรียนพันธุ์เปลือกหนา เปลือกเขาค่อนข้างหนา แล้วก็เม็ด พูดง่ายเปอร์เซ็นต์เนื้อมันน้อยอ่ะ เป็นทุเรียนคุณนายมากกว่ามั้ง
เอาแล้วทำไมมันถึงแพงกว่าล่ะ
ความหายากด้วยแล้วก็
อร่อยกว่า
เนื้ออร่อยกว่าแล้วก็เนื้อเขาแห้งเหนียว
ถ้าเป็นพี่พี่ชอบอะไรมากกว่ากัน
ถ้าให้เลือกกินก็เลือกกินหลินแหละ
อ้าว <laughs> แต่ปลูกหลง
เพราะว่า
หลินดูแลยากกว่าหรือเปล่า
เพราะว่าหลินเนี่ยถึงแม้หล่นจนเปลือกเหลืองเปลือกแห้งเปลือกจะเน่าแล้วเนื้อก็ยังแบบปั้นเป็นดินเหนียวได้เลยอะ
อันนี้หลง
หลง
ที่ทำแล้วเสร็จนี่ก็เหมือนมีแบบฟองกระจายออกมา
สวยมากเลยอะค่ะ
หน้าคนดู
แต่ก็เริ่ม
มันจะมีรอยของมันนะคะ มันจะมีรอยของ
มันไม่ต้องใส่ถุงมือเหมือนจะง่ายอะทุกคนทุกอย่างเนาะ
หลงแกะง่าย
มันจะมีรอยของมันอะ รอยมันจะอยู่ตรงกลางนะคะ ไม่หล่นไม่หล่นฝีมืออุ๊ย
เนื้อทางนั้น
ลูกเล็กแต่ว่าแน่นมาก
แน่นแบบแล้วอวบแบบอวบดูเปลือกบางมาก
ใครบอกเล็กไม่อิ่มไม่อิ่มมาท้ามา
จุกเลยค่ะ
มาท้ากันเลยดีกว่า
มาเนาะ
แม่ก็อยากเห็นกระสอบรับด้วยอ่ะ
ตัดเองคนเดียวเลยเหรอ
เอามันต่ำอย่างนี้เขาไม่ใช่กระสอบอ่ะ
เราแอบโยน
แอบโยนได้
อ๋อไม่เป็นไรแต่มันเป็นไรเอา
ตามปกติเลย
ชึบอย่างเงี้ยเลย
ลงมากี่คนหัวละอย่างเงี้ย
โอเคเนี่ยข้างบนเนี่ยโอเคนั่นเนี่ย
คือเรา
อ่ะนะ
ที่จะทำอยู่แต่ว่ามันความพร้อมมันยังไม่มีนะกำลัง
เอาไปถ่ายใช่ไหม
มันมีความเป็นนมอ่ะ
นวลกว่า
นมนวล
เส้นไหม
มัน มีบ้างแต่ว่ามันไม่เป็นแบบเมื่อกี้อ่ะ
จริงๆหลงลับแลนี่มีกลิ่นเฉพาะตัวเขานะ กลิ่นคล้ายๆกลิ่น ดอกไม้ป่ากลิ่น เหมือนเป็นเด็กๆเคยกิน อะไรน้ำนมแมวหรือน้ำอะไรที่เขาเอาเหยาะไอ้รวมมิตรไหม เขาเรียกน้ำ
เหมือนดอกกานิกาเหรอ
เป็นกลิ่นหอมๆและกลิ่นเฉพาะตัวของหลงลับแล
มารุ้น step 3กันดีกว่า ตอนนี้เราจะเข้าปากสั่นเข้าสู่ การชิมหลินหลินนี่เป็นชื่อเหมือนแบบพวกสาวจีนอะแพงๆ เมื่อกี้เรากินหลงไปแล้วเหมือนคนไทยหลงหน่อย ที่เราจะกินหลินแล้วจ้า
ทรงจะเป็นแบบมะเฟือง แล้วเมื่อกี้น้องเต้บอกว่ามีตังก็ไม่ได้แปลว่าจะได้กินนะ อันนี้คือไม่ได้รับความเมตตาไม่ได้กินนะวันเนี้ยตังไม่มีเหมือนกัน
มาตื้อค่ะ
นี่มะเฟืองมะเฟือง
ทรงเป็นมะเฟืองแบบนี้เลยนะรูปยาวแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหลงจะกลม
ค่ะหลงมันจะกลม อันนี้มันจะภูมันลักษณะเด่นมันจะขึ้นภูขึ้น แต่ถ้าขึ้นเยอะๆคือถ้าสมบูรณ์เยอะๆเม็ดมันจะใหญ่ แต่ถ้าหลินนะให้เลือกลักษณะเนี้ยเม็ดเล็กเม็ดลีบ
ถ้า เปอร์เซ็นต์มันยังแค่มันเหล่ง
นี่เลเวล3นะครับทุกคนจะปีนล่วงเขาก่อนนะครับ
ตุยไปเลยตอนนี้
เนี่ยค่ะ
ไม่แล้วประเด็นอะ
เราสังเกตดูตรงนี้มันจะมี อย่าผ่าตรงนี้มันจะมีเส้นของมัน ต้องบอกไว้ก่อนเดี๋ยวถามบ่อย
จะถามบ่อย
ไม่ประเด็นอะ
ความรู้ให้เป็น
มันไม่มีกลิ่นทุเรียนที่ปากไง
อันนี้ไม่มี
กลิ่นมันจะไม่แรงค่ะ
ไม่มีกลิ่นเลย
แต่นวล นุนละมุน
เมื่อกี้เรากินมา
มาแล้ว
เรากินแล้วเรารู้เรื่องไง อันนี้เรายังไม่ได้กินไง กิน
แต่อันนี้
พี่ก็บิ้วฟังเนาะ
จริงๆแล้ว
โอ้ย
อุ้ยแต่จริง ๆ แล้วอันนี้เม็ดใหญ่นะเนี่ย
จีนใหญ่มาก
สาวจีนออกมาแล้วค่ะ
อันนี้ น่าจะเป็นต้นใหม่ เม็ดมันก็เลยโตนิดนึงหลินมันจะสีเข้มกว่านี้แล้วก็
ต้นใหม่หมายถึงว่าต้นอายุยังไม่เยอะอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่อันนี้ก็
ถ้านี้จะไม่มีเม็ด
ไม่มีเม็ดเลย
ไม่มีเม็ดค่ะทุเรียน
ต้นนั้นจะโอเคกว่านะปอ
ดูเม็ดออกมา
หน่วยนั่นจะโอเคกว่านี้ เพราะโตนะ
ไม่มามาก
ไม่ได้เอามาเอามาลูกเดียวอ่ะ
มีทุกช็อตดู
โอ้โห
อันนี้จอง
เคี้ยวเลยเนี่ย
ลูกนี่ภูมันอ้วนเลยพี่
อ้วน
ฮะ
เดี๋ยวโชว์
แล้วมันก็แห้งมากเลยนะ
นี่ สุดยอด
ไหนให้ป้าน้องช่วยดูหน่อย
วางรวมวางรวม
ไม่ติอ้วนก็มีกันนี่ก็มีนะ
มีแต่คน
วางรวมวางรวม เอาป้ายป้ายป้ายอ่ะ
ข้างๆนั้นกดแช่ด้วย
แต่ว่ารสชาติเนี่ยมันจะหวานแล้วก็มีความมันมีความ creamy กินแล้วเหมือนกิน coffee อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองดูนะ
ผลไม้ที่ความรู้สึกเหมือนกินแบบ
กินขนมอะไรสักอย่างมันกลิ่นดอกไม้อะไรสักอย่างอย่างเงี้ยค่ะ
พี่จันยิ้มแล้วอ่ะพี่จันยิ้มแล้วอ่ะ
คือน้ำลายแล้วพี่จัน
เราอ่ะ
เราอ่ะ อธิบายเลย
คือมันมีความชัดในเรื่องของความเป็นครีมอ่ะ เมื่อกี้บอกพูดเรื่องนมใช่ไหม หลงเป็นนมหลินเป็นครีมแล้วมันครีมจริงๆนะ มันอร่อยแบบ คือหวานก็ไม่ได้หวานเยอะด้วยนะ
หวานกำลังดี
มันไม่รู้พูดไม่ออกเลยมันกลมอ่ะ
มันละลายเลยใช่ไหม
มันกลมอ่ะมันมีหวานมันมีมันมันมีครีม แต่มันก็ไม่ได้เป็นนมแบบนัว
ไม่ได้เหมือนหลง
แบบนั้นอ่ะมันคนละรสกัน
คือถ้าเกิดกินนั้นเราก็พอแยกออกหลงกับหลินได้อยู่เหมือนกัน
ชัดเจน
ชัดเจน
กินเลย อุ้ย สาวลับแล
ต่างค่ะอร่อย
พูดภาษาเลยค่ะ
ยังล้ำจ้ะ หลงกับหลินนี่มีความต่างกันมากแล้วก็อันนี้ล้ำมากๆหากินยาก
มันต่างกันเยอะหยัง
มันต่าง มักกี้มันจะเหมือนเฮากลิ่นแบบกลิ่นนมที่แบบว่า กลิ่นนมที่มันแบบ
อร่อยจนลืม
ที่แบบผสมทำให้แบบมันนัวมันล้ำแต่พออันนี้ปุ๊บ มันเหมือนเป็นเฮากลิ่นครีมแบบ พรีเมียมอะอร่อยจ้ะ
อร่อยจ้ะ
ต้องมากินล่าตีสวนด้วยจ้ะแล้วอร่อยอร่อยมากล้ำกว่าตีอื่นเลย
อันนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นพันธุ์สุดท้ายสำหรับวันนี้ แล้วเป็นเขาเรียกว่าเป็น ทุเรียนพรีเมียม
สุด
สุดๆไปเลย ชื่อว่าน้องหลิน น้องหลินเนี่ย มาจากจีน
สาวจีน
หอมสาวจีนหน่อยสิ พี่ลองหอมสาวจีนดู ไม่ใช่ของเธอสิไม่หอมไม่ของฉันเนี่ย มาเริ่มแล้วนะ
นุ่ม ยิ่งกินไม่มีเม็ดเนาะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนั่งดีๆก่อน
อุ้ยถ้าแบบเนี้ย ไม่มีเม็ดอะเคี้ยวไปเลยอ่ะดูดิ
ติดใจ
มองไม่
เนื้อละเอียดดีนะ
ใช่ค่ะละเอียด
เปลือกข้างนอกมันอะไอตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นเหมือนอะไรเคลือบเฉยๆอะ
แล้วข้างในมันก็
แล้วข้างในมันเป็นไส้อ่ะ
เออ
นั่นอะ
เอแคร์อันเนี้ยเอแคร์
เอแคร์วิกตอเรีย
เหมือนชีสเค้กอร่อยอร่อยเลย
รู้สึกทีมงานอีจันจะจริงจังกับการกินทุเรียนหลินมากนะครับ
หมอนทอง หลงหลิน
เม็ดหลินนี่แบบ
นี่คือเมล็ดของทุเรียน3 สายพันธุ์
พูดง่ายๆตลาดมันก็ต้องไปพรีเมียมขึ้นไปบนเลยเนาะ
เพราะราคามันแพง
คนไม่ค่อยมีตังค์คนจนก็
ไม่ต้องกิน
ไม่กล้าซื้อกิน เป็นของฝากมากกว่า ประมาณว่าคนซื้อไม่ได้กินคนกินไม่ได้ซื้อ